ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมโอ๊ตนครปฐมอีกแล้วนะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมบอกว่าจะเอาวิกเตอร์มาให้ดูนะครับที่ว่า ส่วนกันชนที่ส่งมาพร้อมกับหัว360นะครับ ก็ทำสีเสร็จแล้วนะครับ สีเป็นสีแดงนะครับสีแดงเลยนะครับ กันชนชุบโครเมียม ไม่ใช่กันชนกระจังครับกระจังชุบโครเมียม นะครับก็อันนี้เป็นหัวเดิมนะครับ สิ่งนะครับที่ส่งไปทำเพิ่มก็คือสเกิร์ตตัวล่างสุดตัวนี้นะครับ ซึ่งในรถ10ล้อดัมเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีนะครับมันจะมีในพวกตระกูลหัวลากนะครับตัวสเกิร์ตนะครับ ผมเห็นว่ามันสวยดีก็เลยเอาไปต่อนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยมันก็จะมีแค่กันชนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็ ทำเสร็จแล้วหัวนะครับก็ เดี๋ยวจะต้องทำนะครับ ชุดเลสชุดไฟหลังคานะครับ <coughs> เขาก็แต่งสไตล์ผมครับไม่เยอะไฟไม่เยอะครับ นะครับสไตล์ผมไม่ชอบไฟเยอะอยู่แล้วนะครับ เน้นงาน เหมือนนะครับงาน body นะครับไม่เน้นตกแต่งนะครับอู่ผมนะครับก็ประมาณนี้ นะครับก็วิกเตอร์ผมก็มี2คันนะครับก็อีกคันที่ผมเคยรีวิวไปตอนนั้นใส่กระบะ3มิตรแต่ผมถอดกระบะ3มิตรออกไปแล้วนะครับ ก็ เป็น3ขั้นนะครับเป็นทรงรถดำ สูงหน่อยนะครับ แต่อันนั้นมีภายในนะครับอันนี้ไม่มีนะครับอันนี้เป็นหัวมือ2ครับที่ว่ารับต่อมาจากพี่คนหนึ่งนะครับ ก็งานพี่โม่งครับเหมือนเดิมครับ งานดีนะครับ นี่นะครับเปิดหัวนะครับ เปิดหัวนะครับก็ จะ มีนี่ครับกรองอากาศนะครับบังโคลนนะครับถาด อุปกรณ์นะครับ คืองานพี่โม่งเนี่ย <coughs> เขาจะทำมาให้ใส่กับรถเดิมได้นะครับไม่ต้องไปแปลงตัวใส่หัวไม่ต้องไปแปลงอะไรเลยนะครับ เขาจะทำมาให้ครบคือเอามาขึ้นคัสซีรถได้เลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกหัวหนึ่งที่ว่า ที่แรกมันเป็นสีแดงแล้วผมก็ไปทำเป็นสีขาวที่จะมาทำติดเครนนะครับแต่ติดเครนเนี่ยผมมีหัวใหม่แล้วก็เลยเอามาทำเป็นรถดำนะครับ ก็42ล้อที่ขึ้นไว้กำลังคิดอยู่ครับว่าจะเป็น10ล้อหรือ12ล้อดีนะครับ ก็กำลังคิดอยู่นะครับผม นะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่า จะ12หรือจะ10ล้อนะครับ งานนะครับก็เหมือนเดิมครับ พัดบูดนะครับพัดบูดเหมือนเดิม หัวนี้อายุน่าจะหลายปีแล้วนะครับประมาณ 4-5 ปีได้แล้วหัวนี้นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมไม่เคยโป๊เก็บงานนะครับ อ๋อมันจะมีตรงนี้หน่อยหนึ่งใช่ตอนที่มานะครับมันจะแตกนะครับตรงที่ติดกระจก นะครับก็ เก็บให้เขาเก็บงานให้นะครับอ๋อใช่ลืมนะครับ ก็ตามอายุครับอันนี้ วิกเตอร์500นะครับ ก็ถ้ามีหมวกเนี่ยใส่หมวกเนี่ยเป็นหัวลากเลยนะครับเพราะว่าสเกิร์ตตัวเนี้ย มันจะอยู่ในตระกูลหัวลากนะครับที่ผมดูมานะครับผม ก็เลยชอบนะครับก็เลยเอาไปใส่นะครับคือถ้าก็มันก็ข้อดีก็คือมันก็สวยครับแต่ข้อเสียคือมันจะทำให้หน้ารถเนี่ยเตี้ยลงนะครับเวลาวิ่ง มันจะ ชนกับเนินอะไรต่างๆครับ นะครับแต่อยู่ที่เราจัดทรงรถครับนะครับ นี่นะครับวิกเตอร์500นะครับดูรอบๆนะครับ นี่ครับ ก็กระจังชุบครับแต่ว่า ตรงซุ้มไม่ได้ชุบนะครับตรงซุ้มติดเป็นสติกเกอร์นะครับ บันไดนะครับ2ขั้นนะครับ เปิดประตูไม่ได้เพราะว่าไม่มีภายในนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้เห็นเร็วๆนี้เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่า <laughs> เร็วสุดได้แค่ไหนนะเพราะว่า <coughs> อะไรต้องจับอะไรที่มีนะครับมาประกอบนะครับ ก็ต้อง ดูครับว่าทรงไหนสวยนะครับ10 ล้อหรือ12 ล้อนะครับ แต่รถเดิมของเจ้าของเก่าเนี่ยเป็น12 ล้อนะครับเป็น12 ล้อ นี่นะครับ รอบๆนะครับผม กระจกยังเดิมอยู่นะครับ ปัดน้ำฝน2ใบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันครับว่า รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับก็ รอบนี้ก็จะพามาดูใกล้ๆเลยนะครับ กระจังนะครับชุบโครเมียมนะครับนี่นะครับ ชุบโครเมียมนะครับ ชุบจริงๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ตัวที่เสริมมานะครับ ตัวนี้นะครับก็ จะอยู่ในพวกรถหัวลากครับรถหัวลากก็จะมีชายล่างมีสเกิร์ตตัวนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรถรูปรถจริงไว้ดูด้วยนะครับ ครับก็บันได2ขั้นนะครับ นี่ครับ เปิดประตูไม่ได้นะครับเปิดประตูไม่ได้เพราะไม่มีภายในนะครับ ครับกระจกอะคริลิกพ่นดำมานะครับ อันนี้นะครับก็เป็นสติกเกอร์เงานะครับ ไม่ได้ชุบนะครับอันนี้ไม่ได้ชุบ นะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์เงานะครับเดี๋ยวต้องติดนะครับ โคนหลังนะครับ นะครับนี่นะครับบังโคลนนะครับ รายละเอียดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับกรองอากาศนะครับ กรองอากาศ มาด้านข้างนะครับ ฝั่งคนขับนะครับก็ นี่นะครับ กระจกนะครับ ไฟเลี้ยวข้างประตูนะครับผม เหมือนกันครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ปัดน้ำฝนนะครับกับนะครับ ราวจับนะครับ นี่นะครับ กระจกยังกระจกเดิมอยู่นะครับ อันนี้เจ้าของเก่าทำเป็นสีแดงนะครับแต่เป็นสีแดงอีกเฉดหนึ่งนะครับผมก็เลยเลือกอีกเฉดหนึ่งมาทำแทนนะครับ ออกตัวกันแล้วครับว่าผมไม่ค่อยเก่งงานสีนะครับมันก็เลยไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ ต้องออกตัวก่อนนะครับเพราะว่า ไม่ได้ทำสีเก่งนะครับ พอทำได้เฉยๆนะครับทำเล่นเองนะครับ อันนี้นะครับ ก็คันนี้ก็เป็นกระจัง4ขั้นครับส่วนอีกคันก็เป็น3ขั้นครับที่ให้ดูไปนะครับ เคยให้ดูไปแล้วนะครับกระจัง3คันวิกเตอร์ผมมี2คันนะครับ นะครับ หรือถ้าใครอยากดูอีกคันหนึ่งแบบ เต็มๆนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันก็ได้นะครับถ้ามีคนอยากดูนะครับแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สีแดงนะครับหน้าเงา ไม่ได้ติดลายนะครับคันนี้นะครับ รอบๆนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ